อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้พามาที่เบเกอรี่เฮาส์แบรนด์คนไทย แต่มาตรฐานระดับโลก นั่นคือ Bellinee's Bake and Brew เมนูเด่นดังของที่นี่ทุกคนรู้จักนั่นคือครัวซอง แต่วันนี้ภูมิใจนำเสนอครัวซอง เอ โอ พี ใช้เนยการันตีจากรัฐบาลฝรั่งเศส ตามมาด้วยควีนอามาน แป้งเดียวกับครัวซอง แต่มีน้ำตาลเคลือบกรอบเบาๆ ด้านในนุ่มละมุน อีกหนึ่งครัวซอง ครัวซอง loaf เป็นครัวซองปอนด์นั่นเอง ต้อง pairing กับเครื่องดื่มร้อนเย็น hot Americano new blend มะยงชิดโยเกิร์ต และ coconut twist ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ Bellinee's Bake and Brew สาขาสาทรนครทาวเวอร์ เราต้องมาคุยกับคุณกนกอ่อน ทิพยพรกุลนกจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และท่านที่สอง คุณชรัตน์ลิขิตคุณวงศ์สวัสดีค่ะพี่ชรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณบีสวัสดีครับ
พี่ชรัตน์ให้คำจำกัดความของ Bellini Bake and Brew อีกทีสิคะว่าเป็นอย่างไร
Bellini Bake and Brew คือ Bakery House เป็นแบรนด์ของคนไทยพัฒนาโดยคนไทย แต่ว่ามาตรฐานเนี่ยได้ระดับโลกเลยนะ
อืม
ตอนนี้เราเข้าปีที่ สิบ กับ หนึ่งร้อยสิบ สาขาในปัจจุบัน แทบจะครอบคลุมในทุกภูมิภาค นี่เป็นสิ่งที่เราภูมิใจที่สุดในฐานะที่เป็นบริษัทของคนไทยครับ
มาคุยกับคุณนกกันดีกว่า มีครัวซองรูปแบบใหม่อะไรบ้างคะ
เรามีครัวซองที่นำเข้าจากฝรั่งเศสนะคะ ที่มาอบเสิร์ฟให้กับลูกค้าวันต่อวัน เราเรียกชื่อครัวซองว่าครัวซอง เอ โอ พี เนย เอ โอ พี ของเรานะคะมาจากเมืองชาคองเปอร์ตัว รัฐบาลฝรั่งเศสการันตีค่ะ
อ้าวครัวซองตัวที่สองเลยจ๊ะ
ค่ะเราเรียกว่า Queen Amman ค่ะ ใช้วิธีการผลิตเดียวกับครัวซองนะคะ กับตัวเนยสดจากเมืองบริทานีค่ะ และน้ำตาลทรายที่โรยอบให้มีกลิ่นไม่นิดๆนะคะ แล้วก็โรยด้วยเกลือจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ตัวครัวซอง loaf นะคะ จะเป็นครัวซองที่เราเอามาทำในรูปแบบของ loaf ยังคงความกรอบนอก แล้วก็เนื้อสัมผัสข้างในอะค่ะ เป็นตัวเนยนะคะ แล้วก็มีความนุ่ม
ต้องไปคู่กับกาแฟร้อน
สำหรับเบลนี่นะคะ เม็ดกาแฟเป็นเม็ดกาแฟอาราบิก้า single origin นะคะ จากปางขอน ทุกแก้วจะได้สัมผัสของ dark chocolate และก็ nutty นะคะสำหรับเครื่องดื่มเย็นหน้าร้อนนี้นะคะ ก็จะมีมะยงชิดโยเกิร์ตสำหรับท่านที่ชื่นชอบโยเกิร์ตธรรมชาตินะคะ สุดท้ายนะคะก็คือ coconut twist เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มีเนื้อมะพร้าวกลมกล่อมอยู่ข้างในด้วย นอกเหนือจากเบเกอรี่แล้วนะคะ เรามีทั้งเมนูอาหารและเมนูขนมหวานที่พร้อมให้บริการ
พี่ชลัดอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆไหมคะ
ครับผม ท่านที่สนใจจะเป็นเจ้าของร้าน Bellini Bake and Brew นะครับ ได้ง่ายๆเลยนะครับ ติดต่อเราเข้ามาเราช่วยดูแลให้
Bellini Bake and Brew หรีดขอการันตีให้เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Bellinee's Bake and Brew สาขาสาทรนครทาวเวอร์ ตั้งอยู่ที่ถนนสาทรเหนือ ภายในอาคารสาทรนครทาวเวอร์ ชั้นหนึ่ง ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน Bellinee's Bake and Brew คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ